นี่นะครับยูริอาบาชคอฟนะครับก็เป็นมีเทรนเนอร์ที่มาจากรัสเซียนะครับมา train ให้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นครับหนุมานครับมาบอกยกนะครับถือป้ายบอกยก ครับผู้ที่แต่งชุดหนุมานนี่ก็คือพันโทอรุณภูลผลครับ เป็นอดีตนายทหารศูนย์กลางทหารปืนใหญ่ลพบุรีนะครับ แล้วก็อดีตก็เคยเป็นนักยิมนาสติกชื่อดังมาแล้วอายุปัจจุบันเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับแต่ว่ายัง แข็งแรงครับมันนี้มาถือป้ายบอกยก ตอนนี้ยกที่หนึ่งก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ทั้งเมืองชัยทั้งอาบาชคอฟนี่ต้องระวังครับเพราะว่า ถ้าต่อยกันแล้วนี่มีออกอาการไม่ดีมากๆนี่ริชาร์ดสตีลอาจจะจับแพ้เร็วได้นะครับเพราะว่าจากประวัติที่ผ่านมาริชาร์ดสตีลคนนี้ครับเคยมีประวัติจับนักมวยแพ้เร็วเพราะว่าแกสงสารนักมวยครับไม่ไม่ยอมให้นักมวยจะได้รับบาดเจ็บอันตรายมากนะครับไม่ยอมให้นักมวยเจ็บตัวมากครับถ้าเห็นท่าไม่ดีนี่ริชาร์ดสตีลจะจับแพ้ทันที นะครับเพราะนั้นต้องระวังครับ ครับสำหรับผู้บรรยายร่วมในวันนี้นะครับก็คือคุณดำรงต่ายทองครับหรือคุณสมิงขาวจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับส่วนกับผมก็พงเทพภูมิสมิกจากหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน ครับก็มีทัศนะของเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งครับคือคุณธนัทธนากรครับคอลัมนิสต์ดังของหนังสือพิมพ์มวยสยามครับก็บอกว่าวันนี้เมืองชัยน่าจะได้เปรียบนะครับถ้าการชกยืดเยื้อไปถึงยกท้ายๆครับ นั่นก็คอยดูครับเพราะว่าเมืองชัยไฟที่แล้วนี่เมืองชัยก็แก้ตัวว่าที่แพ้น็อกในยกที่แปดกลับลงมานั่นก็เพราะว่ามีสภาพการฟิตซ้อมที่ไม่เต็มที่แล้วก็ต้องลดน้ำหนักเยอะ ครับแต่มาวันนี้เมืองชัยก็ถูกส่งไปเก็บตัวครับที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีเป็นเวลาเกือบสองเดือนครับมาวันนี้ก็บอกว่าฟิตปังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว ครับเรากำลังรอการชกยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีอดีตแชมป์โลกดังๆนะครับขวัญอดีตขวัญใจชาวไทยหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นชาติชายเชี่ยวน้อยเวนิสบขสนะครับหรือว่าเขาทรายแกล็กซี่วันนี้ก็มา ชมเมืองชัยครับแล้วก็ให้กำลังใจเมืองชัยด้วย ครับนี่ครับกลับมาที่เวทีกันนะครับเมืองชัยกิติเกษมครับวันนี้ สำหรับเทรนเนอร์ของเมืองชัยก็คุณกู้น้อยวิถีชัยครับอดีตนักมวยดังที่เคยต่อยกับ ผลกิ่งเพชรมานะครับหรือว่าต่อยกันสูสีทีเดียวครับตอนนี้คุณกู้น้อยผันตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับเมืองชัยนี่ครับริชาร์ดสตีลคนห้ามจากสหรัฐอเมริกาครับหนึ่งในสามกรรมการสุดยอดของโลก ต้องสังเกตดีๆครับวันนี้เมืองชัยนี่จะออกอาการไม่ดีนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าริชาร์ดสตีลนี่มีประวัติครับชอบจับแพ้เร็วครับเห็นนักมวยเป็นอันตรายมากไม่ได้แล้วก็เมืองชัยวันนี้ครับถ้าหากชนะนะครับทางโปรโมเตอร์คุณส่งกาญจนะชูศักดิ์ก็จะมอบทองคำหนักถึงห้ากิโลกรัมครับคิดเป็นเงินประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทไทยนะครับ ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องชนะครับแพ้ไม่ได้ ครับสำหรับการถ่ายทอดวันนี้ครับต้องขอขอบคุณบริษัทการบินไทยด้วยนะครับ เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว อาบาชาคอฟครับ สวมกางเกงสีดำครับขณะที่เมืองชัยสีเหลืองคาดแดง อาบาชาคอฟครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหมัดฮุกซ้ายคมนะครับแล้วก็ครอสขวา ส่วนเมืองชัยนั้นหมัดขวาตรงหนักมากแล้วก็เป็นมวยที่แย็บซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงทีเดียว สูสีครับวันนี้ถ้าเมืองชัยมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สนุกแน่ไฟที่แล้วเมืองชัยบอกว่าลดน้ำหนักเยอะครับแล้วก็การฟิตซ้อมไม่เต็มที่นักก็เลยตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แก่อาบาชาคอฟไป เรามาดูครับ ยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว เข็มขัดแชมป์โลกครับรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกเป็นเดิมพัน เมืองชัยจะชิงคืนมาได้หรือเปล่า เมืองชัยโยกศีรษะหลอกเอาไว้ อาบาชาคอฟก็ยังดูชั้นเชิงครับยังไม่ออกหมัดไวมากนะครับ แย่ยับยับมาทีสองทีไม่มีอะไร อาบาชาคอฟยับทักทายไปอีกแล้ว แล้วก็โยกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วครับจิ้มซ้ายไปโดนลำตัวของเมืองชัยไปหมัดหนึ่งแล้วแลกแยบกันคนละหมัดที่กลางเวทีตอนนี้เมืองชัยยับซ้ายเอาไว้ เรามาดูครับวันนี้เกจิอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าเมืองชัยควรจะยืดเกมนะครับจะทำให้อาบาชาคอฟนั้นเป็นมวยเมืองหนาวครับโอ้จิ้มท้องของเมืองชัยไปหมัดหนึ่งหนักทีเดียว อาบาชาคอฟครับเป็นนักมวยถึงจะเป็นคนรัสเซียครับแต่ก็เป็นขวัญใจแฟนมวยญี่ปุ่นไปแล้ว คนญี่ปุ่นนั้นถือว่าอาบาชาคอฟเป็นมวยญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น ยกที่หนึ่งนะครับอาบาชาคอฟยับซ้ายเอาไว้ แหมวันนี้มากางเกงสีดำครับรองเท้าถุงเท้าสีดำ มีคาดทองเล็กน้อย อาบาชาคอฟทิ้งขวาไปหมัดดึงไม่ถึงหน้าเมืองชัยเมืองชัยดึงตัวหลบไปได้เมืองชัยโยกศีรษะหลอกแล้วก็วนนะครับพยายามที่จะวนไม่เป็นเป้านิ่งไฟที่แล้วเมืองชัยยกสามยกสี่เมืองชัยมีอาการขาตายนะครับ คือขาก้าวไม่ค่อยออกเพราะลดน้ำหนักเยอะ วันนี้ครับเมืองชัยรับประกันครับบอกว่าขาไม่ตายแล้วโยกศีรษะหลอกจะทิ้งฮุกซ้ายไม่ถึง อาบาชาคอฟเป็นมวยจังหวะเร็วครับจิ้มยับซ้ายเข้าหน้าอาบาชาคอฟไปหมัดหนึ่งแล้ว ยกที่หนึ่งนะครับตอนนี้เป็นปลายยกแล้ว อาบาชาคอฟยังดูชั้นเชิงอยู่ครับ เมืองชัยกิติเสมก็วนอาบาชาคอฟจิ้มหน้าท้องไปหมัดหนึ่ง เมืองชัยพยายามจะดึงสองครับยับซ้ายและตามด้วยขวาตรงไฟที่แล้วครับเมืองชัยต่อยอาบาชาคอฟลงไปนับแปดก่อนในยกที่สาม ครับแต่ว่าไม่มีแรงที่จะไล่อาบาชาคอฟ อาบาชาคอฟนั้นหล่นก่อนนะครับไฟที่แล้วขวาตรงของเมืองชัยตอนนี้สังเกตดีๆครับ การชกจะเป็นยังไงโอ้ยโดนขวาของอาบาชาคอฟไปหมัดหนึ่งแต่เมืองชัยโต้ยิงซ้ายต่อไป อาบาชาคอฟครับมวยจังหวะหมัดเร็วนะครับ speed หมัดเร็วออกได้ทีสามสี่หมัดติดติดกัน ทิ้งซ้ายทิ้งขวาหน้าท้องของเมืองชัยไปหมัดหนึ่ง เมืองชัยต้องระวังครับประมาทไม่ได้การตกก็ไม่ได้เพราะว่าอาบาชาคอฟนั้นหมัดเร็วมาก ยกที่หนึ่งเท่านั้น หมดยก
ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งของยกที่หนึ่ง ยูริพยายามเดินเข้าใส่นะครับ ยกที่สอง เมืองชัยนุ่งเกงสีเหลืองนะครับส่วนยูรินี่สวมเกงสีดำ มี ขอบแล้วก็คลิปสีทอง เป็นคู่มวยที่รอคอยนะครับแล้วก็เป็นวันรอคอยของเมืองชัยด้วย มายูรินี่แววตา ไม่กลัวเมืองชัยเมืองชัยพยายามยิงลำตัวไปทีนึง ยูริเป็นฝ่ายโยกเข้ามาอีก เมืองชัยพยายามออกข้างนิดนะครับ ยูริเป็นฝ่ายเดินตามเข้ามา เมืองชัยสกัดด้วยหมัดขวายิงขวาเข้าหน้าของยูริ แม่ยูรินี่ยังเฉยนะครับ วันนี้มาพร้อมทุกอย่างความสมบูรณ์นี่เกินร้อยเหมือนกันยูริ แล้วก็วันนี้นักข่าวชาวญี่ปุ่นนะครับมาทำข่าวกันล้นหลามเลยที่ ลพบุรีนี่นะครับ คู่นี้ชกกันสิบสองยก เป็นการแก้มือของเมืองชัยนะครับ เมืองชัยกาจะบวกเหมือนกัน วันนี้มีคุณเล็กพงเทพนะครับจากสยามกีฬารายวันเป็นผู้มาร่วมบรรยายกันเมืองชัยยิงหนึ่งสองเข้าไปไม่หนักนะครับสกัดไว้เฉยๆ อยู่ด้วยเป็นฝ่ายขยิบเข้าไปหาอีก หน้าเปิดหน้าลอยไปลำตัดแม่ประยูนได้โดนขวาของเมืองชัยเมืองชัยตามขวาไม่ถึง เมืองชัยเป็นฝ่ายเดินอีก ไม่ถอยนะครับ อากาศวันนี้ที่ลพบุรีนี่เย็นสบายเหลือเกิน อยู่ที่เป็นฝ่ายเดินปวกเข้าไปยิงหนึ่งสองขวาลำตัวซ้ายบนไม่จัง เมืองชัยมีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้อีก อยู่ที่ต่อยหนึ่งสองโดนหน้าของเมืองชัย ยูริกาจะบวกนะครับ มีหมัดหน้าเบิกเข้ามาก่อนทุกทีเหมือนกันยูรินี่ เมืองชัยรอจังหวะสองอยู่ออกข้างนิดนึง ยูริเป็นฝ่ายเดินพยายามเปิดเกมรุกก่อนนะครับยูริ เมืองชัยออกข้างอีก คือแผนบอกว่าจะมาเร่งยกหลังๆนะครับจะมาเร่งเลยยกที่หกไปแล้ว เมืองชัยคอยแยบรบกวนไว้อีก เมืองชัยกับบวกขวาเหมือนกัน เมืองชัยบวกขวาไปหมัดหนึ่งโดนหน้าของยูริ ยูรินี่มือซ้ายกาดซ้ายนี่จะตกนะครับหมัดหน้าจะตกเมืองชัยฮุกซ้ายอีก ยูริแยบซ้ายกันไว้ หมัดหน้าเร็วเหมือนกันนะครับยูรินี่ คู่นี้มองดูแลชกใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับฝีมือนี่พอๆกันเลย เมืองชัยโยกตัวอีก เมืองชัยต่อยหนึ่งสองเดินหน้าของยูริ เมืองชัยต่อยขวาอีก เมืองชัยรอจังหวะสองนะครับคอยบวกขวา ยูริโยกตัวเข้าไปหมดยกที่สอง ดูภาพช้าในยกที่สองเมืองชัยยิงขวาหมัดนี้นะครับยกสองทำแต้มได้ดีเหมือนกันตอนนี้เชิญคุณเล็กครับ
ครับเท่าที่ผ่านมาสองยกขณะนี้ก็ยังเป็นการชิงไหวชิงพริบกันอยู่ ครับยังมีหมัดที่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นแย็บแล้วตามด้วยขวาหนึ่งสองนะครับยังไม่มีหมัดชุดออกมาท่านผู้ชมต้องจับตาดูกันต่อไปครับนี่ยกที่สาม แต่เราดูที่ผ่านมาสองยกเมืองชัยก็ยังไม่เป็นรองนะครับ ไม่เหมือนกับไฟที่แล้วนี่เมืองชัยเป็นรองตั้งแต่ยกแรกทีเดียว แย็บตอนนี้แลกแย็บกันอีกแล้ว ครับเสียงพี่เลี้ยงของทางเมืองชัยก็บอกว่าขวาอย่าห้อยครับแล้วก็อย่าลอยหน้าลอยตาหลอกล่อครับไม่ดีเดี๋ยวโดนบวกขวาเข้าไป อาบาจาคอฟเป็นฝ่ายเดินไล่แล้วตอนนี้ เรื่อง basic การชกมวยสากลนี่สำหรับอาบาจาคอฟนั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผ่านมวยสมัครเล่นโลกมาแล้วได้แชมป์ด้วย ชกมวยสมัครเล่นมากกว่าร้อยครั้งครับ เมืองชัยพยายามที่จะหาจังหวะบวกขวาอาบาจาคอฟจะตัดลำตัว อาบาจาคอฟตัดล่างครับแย็บล่าง แล้วก็จิ้มหน้าเมืองชัยไปหมัดหนึ่งแล้วโยกศีรษะครับเดินเข้าไปหาเมืองชัยพยายามจะ footwork ฉากออกมา โอ้ทิ้งขวาหมัดนี้ดีครับที่เมืองชัยก้มศีรษะหลบไปก่อนเมืองชัยบวกขวามาหมัดหนึ่งแล้ว แลกแย็บกัน ยกที่สามครับถ่ายทอดสดจากสนามมวย ในสนามกีฬากลางจังหวัดลพบุรีเมืองชัยแย็บซ้ายไปหมัดหนึ่ง อาบาจาคอฟพยายามจี้เข้าไป เมืองชัยเป็นฝ่ายวนครับ เมืองชัยนั้นเท่าที่ดูแผนการชกนี่ก็พยายามที่จะยืดเกมครับยืดระยะ เพราะว่าอาบาจาคอฟนั้นเป็นนักมวยเมืองหนาววันนี้มาต่อยเมืองร้อนอย่างบ้านเรา อาบาจาคอฟยังหาจังหวะทำอะไรเมืองชัยไม่ได้เมืองชัยแย็บซ้ายเอาไว้ไม่ถึงครับอาบาจาคอฟฉากหลบได้ ออกฮุกซ้ายแล้วครับฮุกซ้ายไฟที่แล้วเป็นหมัดอันตรายหมัดหนึ่งของอาบาจาคอฟ วันนี้เมืองชัยจะต้องแก้ให้ดีๆครับหมัดฮุกซ้าย จะตัดได้เร็วมาก ตัดขวาไปที่ลำตัวของเมืองชัยหมัดหนึ่ง หมายจากชิงไหวชิงพริบกันอยู่ ริชาร์ดสตีลวันนี้ยังไม่ได้ทำหน้าที่หนักหน่วงแต่ประการใดครับเพราะว่าคู่นี้ไม่มีการกอดรัดกันให้เสียอารมณ์ครับ ยังแลกหมัดกันอยู่วงนอก สิ่งพี่เลี้ยงของเมืองชัยก็บอกว่าให้แย็บเรื่อยๆเมืองชัยออกฮุกซ้ายวืดไป อาบาจาคอฟนี่เป็นมวยเร็วนะครับแล้วก็ไวมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดนะครับการเอี้ยวตัวหลบหมัดดึงตัวหลบหมัดนี่อาบาจาคอฟก็ทำได้ดีทีเดียว แย่แย็บเอาไว้เมืองชัยพยายามจะทิ้งขวาไม่ถึงแย็บซ้ายเอาไว้ไม่ถึง วันนี้แฟนมวยครับมาให้กำลังใจเมืองชัยแน่นขนาดทีเดียวริงไซด์นี่เต็มหมดแล้ว โอ้ทิ้งขวามาโดนศีรษะของเมืองชัยไปหมัดหนึ่ง หมดยกที่สาม
ถึงยกที่สี่นะครับขณะนี้ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัท เอส เอฟ Professional แปดแปด จำกัดอยู่ในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับดำเนินการถ่ายทอดสดที่สนามกีฬากลาง จังหวัดลพบุรีนะครับ มาถึงยกที่สี่ ในสามยกเมืองชัยยังระมัดระวังตัวนะครับกะว่าจะมาเร่งปลายๆยูริฮุกซ้ายยังออกไม่ได้นะครับวันนี้ เป็นมวยที่หมัดหน้าคอยรวดเร็วเหมือนกันยูรินี่วันนี้ยังออกไม่ได้ เพราะเมืองชัยของเราวันนี้มามีแผนการชกมาแต่ว่าทางเทรนเนอร์นี่แก้ไขมาเต็มที่นะครับ เมืองชัยพยายามออกข้างนิดนึง ยิงหนึ่งสองโดนหน้าของยูริอีก เมืองชัยพยายามบวกเหมือนกันนะครับ ยูริไม่กล้าบวกเท่าไหร่ ยังดูเชิงยังหาช่องยิงหนึ่งสองมายังไม่หนัก เมืองชัย ออกข้างนิดนึง พยายามยิงหนึ่งสองลำตัว คือ ไม่เก่งนะครับพอออกได้ออกเลยเมืองชัยนี่ ยูริตามจี้เข้าไปต่อยขวาตัดลำตัวของเมืองชัย ยูรินี่เหงื่อเริ่มไหลซึมมาแล้วนะครับ มีหมัดหน้าคอยแยบรบกวนไว้อีก วันนี้มาชกเมืองร้อนนะครับเมืองไทยปกติก็ชกอยู่เมืองหนาวเมืองชัยต่อยหนึ่งสองลำตัว ยูริมีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้อีก หมัดอย่างนี้นะครับคือต่อยป้องกันไว้เท่านั้น ไม่หนักหน่วงมีแยบรบกวนไว้อีกทีนึง เมืองชัยทำท่าจะเข้าไม่เข้านะครับ หมัดหน้าไม่ตกนะครับตกไม่ได้ยูรินี่ ถ้าทางเลงเข้าไปแล้วเหมือนกันนะครับ ยูริแยบซ้ายเข้าหน้าของเมืองชัยอีก หมัดแยบ ยิงขวาลำตัวของเมืองชัยไปอีกหมัดหนึ่ง ยูริต่อยขวาโดน กกหูของเมืองชัย ยูริแยบซ้ายกันไปอีก เมืองชัยมีหมัดหน้าต่อยหนึ่งสองเข้าไป ถากศีรษะของยูริ เมืองชัยกาจะบวกเหมือนกันนะครับ มายูรินี่คล่องเหมือนกัน เป็นมวยที่เบสิกนี่ไม่ใช่อยู่นิ่งนะครับไม่ใช่เป็นมวยหมัดเดียว แต่เป็นมวยที่ชกได้เรื่อยๆนะครับ มีหมัด หน้าคอยยับรบกวนไว้อีก ยูริยับซ้ายเข้าหน้าเมืองชัย ยกนี้โดนหมัดยับของยูริไปหลายหมัดแล้วนะครับเมืองชัย ยูริต่อยขวาเมืองชัยฮุกซ้ายตัดมาทีนึงยูริยับซ้ายกันไปอีก เมืองชัยยังไม่บวกนะครับ ยังไม่บวก หมัดนี้เต็มๆนะครับหมดยก
ยกที่ห้านี่เป็นภาพช้าในยกเมื่อสักครู่นี้ ยกที่ผ่านมาสังเกตว่ายูริอาบาชคอฟนั้นเริ่มจะเป็นฝ่ายได้เปรียบและก็คุมเกมการชกได้นะครับยังไงเราก็ยังต้องลุ้นเมืองชัยกันต่อไปและเป็นที่น่าสังเกตครับมาถึงหมดไปยกที่สี่ที่ผ่านมานั้น อาบาชคอฟก็ยังไม่เร่ง speed หมัดมากนะแล้วก็ไม่ได้กลัวครับว่าจะหมดแรงจึงไม่เร่งมากในช่วงต้นๆยังอาศัยการชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบอยู่ ครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าอาบาชคอฟนั้นจะหมดแรงในยกท้ายๆนั้นต้องดูใหม่ครับ อาบาเมืองชัยบวกขวาโดนหน้าของอาบาชคอฟไปหมัดหนึ่งทิ้งซ้ายไปหมัดหนึ่งแล้ว เมืองชัยโยกเข้าไป บวกแล้วอาบาชคอฟอยู่ที่มุม เมืองชัยเดินจี้เข้าไป อาบาชคอฟโดนของเมืองชัยเข้าไป แล้วก็แหมดีดตัวออกมาได้ อาบาชคอฟทำท่าจะดีในยกที่สี่ขึ้นมายกห้าโดนหมัดของเมืองชัยถอยร่นแล้ว ร่นถอยร่นเป็นขุดๆแล้วโดนขวาบวกเมืองชัยไปหมัดหนึ่งอาบาชคอฟบวกขวามา เอาละครับตอนนี้วัดกันที่พลังหมัดแล้วใครจะหนักกว่ากัน เมืองชัยทิ้งขวามาหมัดหนึ่ง ว่ากันว่าถ้าบวกหมัดต่อหมัดนี่หมัดขวาของเมืองชัยจะหนักกว่าแต่ต้องดูครับไม่แน่ของอย่างนี้ใครโดนใครก่อนก็ลงได้อาบาชคอฟทิ้งขวามา การชกเริ่มออกรถแล้วเมืองชัยเย็บซ้ายแล้ววนออกมา อาบาชคอฟมาเร่งแล้วครับยกที่ห้า โดนขวาตัดลำตัวไปหมัดหนึ่ง ตอนนี้ผ่อนแล้วอยู่ที่กลางเวทีเมืองชัยบวกขวาบวกขวากันแล้ว โดนยับซ้ายของอาบาชคอฟหมัดหนึ่งทิ้งขวาไม่ถึง ยกที่ห้าครับท่านผู้ชมติดตามชมให้ดีๆครับคู่นี้ อาบาชคอฟพยายามจะหาจังหวะบวก ยังไม่มีจังหวะเมืองชัยโยกศีรษะพยายามจะตัดล่างไม่โดน อาบาชคอฟจิ้มยับซ้ายที่หน้าไปหมัดหนึ่งเมืองชัยโยกศีรษะเอาไว้ มายกที่สี่เมืองชัยดูเสียเปรียบแต่ยกที่ห้ามาได้เปรียบแล้วบวกหมัดนี่ อาบาชคอฟมีอาการในช่วงต้นยก เมืองชัยยับซ้ายเอาไว้ แหมมีแย่ๆครับเคลียร์ๆแล้วก็โดนยับซ้ายของเมืองชัยเข้าไปหมัดหนึ่งเต็มหน้า อาบาชคอฟจ้องเขม็งทีเดียว ถึงยกนี้แล้วประมาทไม่ได้ทั้งสองฝ่าย อ้าวครับมีโยนขวดน้ำขึ้นมาบนเวที ยกที่ห้าอาบาชคอฟยับซ้ายเอาไว้ เมืองชัยขยับจะออกไม่ออกบวก ไปอีกหมัดหนึ่งแหมเมืองชัยต่อยหมัดหนึ่งนี่ผู้ชมในเวทีนี่ก็เฮ กันดังลั่นทีเดียว โดนซ้ายจิ้มหน้าท้องไป เมืองชัยยับซ้าย เอาละครับยกนี้เป็นยังไง เมืองชัยทำได้ดีกว่าต้นยกหมดยกที่ห้า
ท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าในยกที่ห้า